เฮ้ยฝันฮะเออล่วงครับผม เอาขอโทษทีเพื่อน โอ้ เอาไว้ทำไมเพื่อนเอาไว้ทำไมหา เคาน์เตอร์เออ แล้วก็ โอ้ย อยู่ดิเอ๊ะอยู่ดิไม่แบชีแบชี แบชี นี่ไงเคาน์เตอร์แม่งเลย ฝ่ามัน เอาแล้วครับผมมาไปดูกันเลยครับ เราก็ไม่ต้องรีบยึดจุดนะฮะเราไปตามเพื่อนครับผม แหมลิ้นพันเราไปตามกับเพื่อนก่อนนะ stick together ไว้ฮะ มีคนมาครับ ยิงครับ โอ้ยผมวิ่งชนรถถัง เอ๊บหลบนิดนึงฮะ โอ้ย ไม่เป็นไรฮะเจ็บนิดหน่อย อัดไปครับ โอ้ย ผมพลาดเอง โอ้ยเพื่อนเราโดนลุมครับ ฝันฮะล่วงครับผม อัดไปฮะ ล่วงครับ ฟักบาสุก้ามา ฝันฮะ ล่วงครับผม ได้อยู่ฮะ โอ้ยเพื่อนเราค่อนข้างจะไอ้นี่มากกว่านะฮะเป็นงานมากกว่า เฮ้ยมีคนออกหุ่น ยิงฮะล่วง ยิงครับเออ แตกไหมเปิดระบบ เอ็น ที ดี ครับ โอเคได้อยู่ฮะ อ่ะเราเปิดระบบ เอ็น ที ดี นะฮะเพราะว่าเราจะเอาไว้เป็นม้าเขียวนะครับผม มีคนมาครับ อุ้ย อ่ะตามไปครับตามไปอัดมันนะฮะ เอาเขาเปิด เอ็น ที ดี ทำไมเพื่อนอัดไปครับ ยิงฮะ ยิงอัดไปครับ ยิงครับนี่ไงเรียบร้อยฮะ แล้วเราเหลืออีกหกวิจะเราจะเวกได้นะฮะ แล้วเราเหลืออยู่ประมาณหกพัน เอาเวกครับผม ฟันฮะ โอ้ย <laughs> เพื่อนฟันฉันทำไมเล่า อุ้ย ยิงครับ ฟันฮะ ฟันครับร่วงครับ ฟันนะเออร่วง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนเหมือนกัน อ้า <laughs> ไม่ได้ยูนิคอร์นโอ้ แม่ กลายเป็นศพเลยนี้โอ้โหอุตส่าห์เอาเวกมาอย่างสวย โอ้ เอาละยังไงดี รอก่อนนะฮะรอก่อน อุตส่าห์แบบโอ้โหเอาเวกอย่างสวยเลยนะโดนขัดอย่างหมาเลยนี้อ่าแต่ยังนำอยู่นะสกอร์รอเกิดกับผมเจ็ดวินะฮะ สี่สามสองหนึ่งอ่ะลงมาฮะ ถึงเวลาลุยครับ หมายเลขหนึ่งโดนไอ้นี่นะโดนแอสไตลงยิงครับ อ่าเรายิงโดนอยู่นะ ยิงอ่ะไปครับ ฟันครับเคาน์เตอร์ครับ แล้วก็ ฟัน ได้อยู่ครับโอ้ยโอ้โหไม่ไรโดนนิดหน่อยครับ ยิงครับ โดนปืนกลอัดฮะ โอ้ยปืนกระสุนหมดโอเคได้อยู่ เอาไว้ทำไมเพื่อนเอาไว้ทำไมหา เคาน์เตอร์เออ แล้วก็ โอ้ย <laughs> โอเคได้อยู่สวยงาม สวยงามเพื่อน อ่ารอครับเดี๋ยวเรา ดูนะว่ามีใครมาไหม โอเค reload กระสุนครับ reload อะไรพร้อมเลยฮะ อ่าพร้อมแล้วครับผม ตอนนี้เรายังไม่สามารถอันนี้ได้ฮะเปิดระบบ เอ็น ที ดี ได้นะครับผมเพราะว่าเลือดเรายังเหลือ เหลือมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เปลี่ยนกระสุนเสร็จแล้วครับ เอาละฝั่งโน้นเขาต้องตั้งหลักสู้ดีๆแล้วนะฮะ ยิงครับ ยิงอ่านไปฮะ เฮ้ยหมายเลขสี่โดน ตามไปช่วยก่อนครับตามไปช่วยเพื่อนก่อน เราจะไม่ปล่อยเพื่อนอยู่คนเดียวนะฮะ รู้จักบ่อไอ้ stick together ตายด้วยกันนี่แหละ <laughs> อ่ะ ยิงครับ อัดไปฮะ เขียสวยครับ ยิงครับ ยิงอัดไปฮะอืออืออัดไปโอ้ยกระสุนหมดพอดี เฮ้ยฟันฮะเออล่วงครับผม เอาโทษทีเพื่อน โอ้ โอ้เต็มข้อเลยเพื่อน โอ้เต็มหัวเลยอ่ะโอ้โห หัวเพื่อนได้ไม่หัวศัตรู เฮ้ย โอเคครับได้อยู่อ้อย เออใครอยู่ข้างหลังอ่ะ อยู่ดิเอ๊ะอยู่ดิไม่แบชชี่แบชชี่ แบชชี่ นี่ไงเคาน์เตอร์แม่งเลย ฝ่ามัน โอ้ หัวระเบิด เรียบร้อยฮะได้อยู่ อ่ายังไหวอยู่นะ โอ้เต็มเต็มเลยอ่ะโอ้หัวระเบิดอ่ะทีเดียวอ่ะ เนี่ยเป็นไงล่ะเจอพลัง Excalibur แห่งจักรวาลกันดั้มไปหัวแตกครับผม อ่า ปึ๊บ ยิงฮะอัดไปฮะ อ่าอัดไปยิงอัดฮะปืนกดยิงเรียบร้อยแตกนะครับผม ฝั่งนู้นเขาไปไหนแล้วอะ อ่ะ reload ก่อนครับในเมื่อเขาไม่อยู่ก็ reload นะฮะ เฮ้ยเพื่อนผมยังไม่โดน damage เลยเนี่ยผมอยากเปิดระบบ เอ็น ที ดี เนี่ยโอ้โห อ้าวศัตรูเขาแอบไปวางระเบิดนะฮะที่ฐานเรา แต่มันไม่ทันแล้วมันจะไปวางทำไมวะเนี่ยเออ ดูเหมือนว่าศัตรูเขาจะไม่เกิดแล้วนะฮะ บอกเขายอมแพ้แล้วอะ อ่าเนี่ยเขาอยู่แต่ในฐานนะฮะนั่น ยิงอัดไปฮะ บาสุก้าอัดไป อ่าเปิดกดยิงครับเปิดกดยิงเปิดกดยิง อ่ะฟันครับฟันฮะเออลุมฟันครับ มีไหมครับยิงครับมีอะไรก็ซัดไปเลยฮะ ยิงครับปืนกล อ่ะเฮ้ยมีคนเกิดมีคนเกิด เอาเอาเอ้ยนี่ครับยิงขัดไปฮะ ฟันฮะ ฟาดครับล่วงครับผม ยิงอัดฮะ เคาน์เตอร์เออ แหมสุดยอดฮะทีมเรานี่แม่งเป็นงานสุดๆ <laughs> ฝั่งนู้นเขาเล่นค่อนข้างจะมั่วๆนะเออ อ่าได้อยู่นะป่ายูนิคอร์นของเราเฮ้ยโอ้ยโคตรสวยเลยเซียนจูสเตนสีทอง โอ้โคตรเท่ เอาแล้วครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับเป็นไงสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแหมเป็นไงบ้างครับผมกับพี่ยูนิคอร์นนะก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมเพราะว่า เออพี่ยูนิคอร์นเนี่ยผมก็หยิบมาเล่นบ่อยมาก <laughs> คุณผู้ชมน่าจะเห็นแบบโอ้โหหลายคลิปนี่ผมก็หยิบยูนิคอร์นมาเล่นตลอดนะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นหุ่นที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะผมแล้วก็โหดด้วยนะฮะแล้วอย่างหนึ่งมันเท่ครับผมเออผมคิดอยู่เหมือนกันว่าเขาจะทำหรือเปล่าเนี่ยไอ้ full armor ยูนิคอร์นเนี่ยผมอยากเห็นเหมือนกันถ้ามีผมว่าจะดองเพชรรอสอยอยู่เหมือนกัน โอเค วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้ผมHighQuiet ขอไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันคลิปหน้านะฮะ ไปครับ สวัสดีครับ